สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านจะไปไหนอีกลูกจะไปไหนอีกไม่เข้าแล้วห้องน้ำไม่เข้าแล้วนะคะ เอ๊ะจะไปไหนคะ ตุนตุนจะไปนอนในห้องน้ำค่ะ ชอบหนีตอนนี้คือติดนอนในห้องน้ำข้างบนนะคะ เวลาที่แม่กิ่งถ่ายคลิปเราจะไม่ค่อยเห็นเขาก็จะแบบนี้ค่ะ ชอบที่จะหนีไปนอนในห้องน้ำ มันก็ห้องน้ำมันก็เย็นนะเนาะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เนี่ยค่ะตะมุตะมิ แบบนี้กันวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นเด็กๆวิ่งเล่นคึกคักคึกคักกันนะคะเพราะว่า แม่กิ่งถ่ายคลิปตอนสายแล้วค่ะ ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วเนาะมันก็เลยทำให้พวกเขาเริ่ม ที่จะเอกเขนกง่วงหาว อะไรนะเขาเรียกว่านะง่วงหาว ง่วงหนาวหาวนอนเหรอคะ <laughs> อยากจะพูดคำพังเพยแต่ก็พูดไม่เป็นนะคะ บางสิ่งบางอย่างคำพูดบาง อะไรเนี่ยแล้วก็ลืมไปเหมือนกันนะคะ พอเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็จะลืมเนาะ น้ำชัยครับ น้ำชัยครับหนุ่มผมแก่ครับ เดี๋ยวนี้นอนข้างแม่ตลอดเลยนอนไม่ค่อยกระดุกกระดิกสักเท่าไหร่ด้วยนะคะนอนนิ่งมากเวลาที่เขานอน นอนกับแม่ ตอนนี้มีคนนอนกับแม่กิ่ง3 คนแล้วค่ะก็คือสตูลแล้วก็นำชัยแล้วก็นำพานะคะ3 คนนี้ เมื่อวานไปหาหมอเป็นยังไงบ้างลูกฮะ เมื่อวานไปหาหมอคุณหมอก็จ่ายยามาให้เขากินนะคะ จ่ายยามาให้กินเนาะเพราะว่า น้องต้องกินยาต่อเนื่องค่ะ ต่างๆเดี๋ยวนี้ต่างๆไม่ค่อยเห็นเล่นกับสตูลเลยลูก ง่วง จริงๆเมื่อกี้มาแอบนอนอยู่ตรงอีกมุมหนึ่งนะคะพอดีแม่กิ่งกวาดบ้าน เขาก็เลยมานอนรอตรงนี้ รอให้แม่ทำอะไรเสร็จก็น่าจะไปนอนที่เดิม ตาลืมไม่ขึ้นลูกกลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักนอนนะพวกเราเนี่ย นี่ทองทวี เอ้ยใครนอนมุมนี้เนี่ย <laughs> ลูกสาว สาวน้อยจมูกแดงทองหยดนะคะ โอ้นอนอยู่ตรงมุม นอนตามชั้นค่ะชั้นบ้านเราก็มีให้นอนเยอะเนาะ มีชั้นให้นอนเยอะมีโอ่งให้นอนเยอะ มีที่หลบมุมเยอะค่ะเป็นอะไรที่แมวจะชอบแบบนี้นะคะ แม่ก็จัดให้ทุกอย่างเลยอะไรที่เป็นของลูก อะไรที่ลูกชอบค่ะ ชีวิตเราก็มีแต่พวกเขาเขาก็มีแต่พวกเรา ก็เนี่ยค่ะดูแลกันไปเนาะ49ชีวิต มีบางท่านก็ถามมาว่าแม่กิ่งมีน้องแมวกี่ตัว บ้านแม่กิ่งมีน้องแมวทั้งหมด49ตัวนะคะเมื่อก่อนก็มี50เนาะ แล้วก็พี่บุญมีจากเราไปแล้วก็เหลือ49ค่ะ เมื่อก่อนแม่กิ่งก็เคยเลี้ยงแมวพิการ ติดเตียงเดินไม่ได้ก็คือบุญมีนะคะ เลี้ยงกันอยู่ประมาณปีกว่าๆค่ะอยู่ด้วยกันประมาณปีกว่าๆต้องดูแลกันตลอด แต่ตอนนี้น้องจากไปแล้ว น้องคงไม่อยากให้แม่ลำบากค่ะ จากไปแบบกระทันหันหัวใจล้มเหลวเนาะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ช่วงนี้พ่อพ่อแม่อาจจะไม่ค่อยเห็นสตูลแบบว่า ออกมาดีดาให้ดูสักเท่าไหร่นะคะพ่อนาง ชอบเก็บตัว ทองอ้นยังไม่ยอมโตสักทีเลยนะคะ ยังไม่โตสักทีเลยลูกสาวเนี่ยยังอ้อนแอนอ้อนแอนคล่องตัว เท่าที่แม่กิ่งสังเกตแมวที่คล่องตัวเขาจะไม่ค่อยอ้วนสักเท่าไหร่เพราะว่าเขา วิ่งเก่งเนาะ เขาวิ่งเก่งเขาแบบว่า ไปโน่นไปนี่กระโดดโลดเต้นเก่ง เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันนะคะไปดูโซนข้างล่างกันว่าเป็นยังไงแต่กลุ่มนี้เขาจะชอบอยู่ข้างบนกันค่ะ โอ้นอนเรี่ยราดกันเต็มเลยลูก ฮะ อยู่กันเต็มเลยแม่กำไรทองนำทีมนะคะ นี่สำหรับกลุ่มโซนข้างหลังของเราแม่กำไรทองอุ้ย หนูกำลังจะนอนแม่ จะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่าแม่กิ่งซักผ้าอยู่เนาะ แล้วก็หลุยแล้วก็ลิซ่าลักกี้นะคะอยู่กัน อลัมโชคลงมาลูก อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนลงมาครับ มาลูกมาลงมา นำโชคนะคะ เนี่ยค่ะความสุขสบายของลูกๆบ้านนี้ ส่วนกลุ่มข้างล่างก็นี่นอนรอแม่ ทองกวาว ทองกวาวนอนเล่นบนโอ่งค่ะ โอ่งใบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับเด็กๆตระกูลทองนะคะเพราะว่า เป็นโอ่งที่ เอาออกจากบ้านไม่ได้เอาออกประตูบ้านไม่ได้แล้วค่ะก็เลยต้องไว้อย่างนี้เลย แล้วก็เป็นที่นอนของพวกเขาเป็นอะไรที่เย็นๆเนาะ อะไรที่เป็นดินเผาที่เป็นโอ่งอะไรพวกนี้มันก็จะเย็นพวกเขาก็จะชอบนอนกันค่ะ ท่านใดมีโอ่งที่ไม่ใช้แล้วก็ทำอย่างนี้ให้เด็กๆนอนเล่นกันก็ได้นะคะ มีโอ่งอยู่ในบ้านมันก็เย็นค่ะ เอ้าหนีลงมานอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกฮะเจ้าพุงพุ้ยของแม่ พุงพุ้ยลูกชาย แต่ละคนแต่ละคน รุ่นนี้เป็นแมวรุ่นใหญ่ของแม่กิ่งที่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงนะคะ มีความน่ารักมากรักแม่มากเช่นกัน พี่ทิวนอนเฝ้าแม่เหรอลูก แล้วทองเอกไปไหนนะเนี่ยเจ้าตัวตึงเนี่ย ฮะ เวลาเขาเรียกแม่ออดอ้อนแม่เนี่ยโอ้เป็นอะไรที่เป็นยาใจดีมากเลยนะคะ แม่แม่พี่ทองทิวเวลาที่เขาเรียกอะ เวลาที่เจอลูกเรียกแบบนี้แม่กิ่งก็ต้องรีบคว้ามากอดมาอุ้ม ตัวไหนที่อุ้มได้แล้วก็จะอุ้มกันทุกวันนะคะ อุ้มกันกอดกันแล้วก็เกาหัวให้กันทุกวัน มันก็เป็นความรักความผูกพันที่เรามีต่อกันค่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะคนสวย สาวน้อยทองกวาว ชอบให้แม่เกาหลังให้ด้วยเด็กกลุ่มนี้ ขนเขานิ่มนะคะขนเขานิ่มมาก ใครว่าแมวเปิดไม่น่ารักใช่ไหมลูก ใครว่าแมวเปิดไม่น่ารัก ให้โอกาสแมวเปิดอย่างพวกหนูด้วยนะคะ ไม่สวยเลิศเลอแต่ก็มีแต่ความน่ารักค่ะ สำหรับแม่กิ่งแล้วแม่กิ่งก็ไม่ค่อยสนหรอกค่ะว่าจะเป็นแมวสีอะไร แมวแบบไหน ถ้าเกิดมา อยู่ด้วยกันแล้วก็มาเจอกันมามีบุญสัมพันธ์ต่อกันได้เลี้ยงดูกันแล้วก็รักหมดค่ะ สำหรับสายตาเราแล้วพวกเขาก็สวยงามหมดเนาะ อาจ๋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 าลูกสาวทำไมคะเดี๋ยวแม่อุ้มลูกเดี๋ยวแม่อุ้ม นี่ดำน้อยของแม่กิ่ง เอามาแล้วเหรอพ่อตัวตึง ฮะพ่อตัวตึงทองเอกแม่กิ่งจะชอบเรียกเขาวันนี้มีแดดส่องนะคะ วันนี้มีแดด แต่ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆฝนจะตกไหมเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะบ้านเรา ฝนตกแม่กิ่งก็จะปิดประตูกระจกตรงนี้ไว้ก็จะไม่ให้เขาออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็นมุ้งลวดแล้วค่ะ ตรงนี้ใส่เป็นมุ้งลวดแล้ว มันก็จะช่วยเรื่องยุงไปได้เยอะเนาะถ้าปิดประตูถ้าอะไรพวกนี้เพราะว่า พอเข้าหน้าฝนยุงก็จะเยอะค่ะ แต่ถ้าหน้าร้อนนะไม่ค่อยมีปัญหายุงไม่ค่อยมี ลิซ่าก็ยังอ้อนแอนอยู่นะคะลิซ่า ไม่ค่อยจะโตสักเท่าไหร่ ต้องรอให้เขาอายุมากกว่านี้หน่อยเนาะ แล้วมาทำไมวันนี้อารมณ์อยากจะมานอนเล่นตรงนี้อ่ะลูกปกติหนูจะอยู่ คอยหลบหลีกแม่ตลอดนะคะ ปกติเขาจะชอบซุกอยู่กับแม่เขา วันนี้อยากจะมานอนโชว์ใช่ไหมนอนโชว์คู่กับ พี่นำโชคใช่ไหมลูก ความน่ารักแต่ละคนแต่ละวัน วันนี้พวกหนูส่งความน่ารักแค่นี้พอใช่ไหม มานอนออดอ้อนพ่อพ่อแม่ FC แค่นี้พอใช่ไหมลูก นึกถึงสภาพเขาเมื่อก่อนนะคะ ต้องเดินต๊อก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 หากินกินหนูกินแมลงเป็นอาหาร อยู่ใต้ท้องรถเป็น อู่รถเก่าอะค่ะ แล้วก็พักอาศัยอยู่ตามใต้ท้องรถเวลาน้ำท่วมก็คงจะปีนบนหลังคารถนู่นนะมั้ง ช่องครับ ช่องออกมาสิลูก ช่องออกมาหาแม่มา เร็วครับลูก แต่ละคนได้ยินเสียงแม่ ช่องอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาเคนตะกันค่ะไปดูว่าเคนตะอยู่ตรงไหนหลบหน่อยครับคุณสุดหล่อ หนุ่มพุมปุ้ยของแม่หลบหน่อยครับแม่จะไปข้างหน้าเร็ว แม่จะไปดูในห้องนู้นเร็วเร็วเร็ว มามามา ทองสุก ตามแม่ นี่มาเจอกลุ่มนี้ ใครอยู่ในนี้บ้าง มีใครมั่ง ฮะ ออดอ้อนเหมือนเดิมถุงทองอยู่นี่ค่ะ เคนตะอยู่ไหนอะลูกเคนตะ เคนตาอยู่ไหนครับโอ้เคนตาอยู่ตรงนี้เหรอลูก เคนตาอยู่ตรงนี้ครับแม่ครับเปิดไฟซะหน่อยนอนเป นอนเปสบายเลย อ่ะพี่ซับก็อยู่ในกรงครับยังไม่ถึงคิวพี่ซับออกจากกรงนะคะ คือต้องเอาทุกคนกลุ่มนี้เข้ามาในห้องอีกห้องหนึ่งก่อน แล้วค่อยปล่อยพี่ซับให้อยู่กับกลุ่มห้าแม่ลูกเขาแล้วก็นำโชคอยู่กันได้กลุ่มนี้ เขาเห็นเคนตะไม่ได้เลยนะคะพี่ซับเนี่ย ตาโตเดินใส่เลยนะคะ เคนตะตื่นหรือยังลูก เนี่ยค่ะ เป็นฝ้าที่แม่กิ่งใส่เป็นฝ้ากันความร้อนก็เลยกลายเป็นเปให้เขานอนเล่นนะคะสำหรับเคนตะ ก็จะเห็นเขาประจำเนาะที่เขาจะนอนเปประจำอันนี้ก็เลยเป็นเปใหญ่เลยใช่ไหมลูก กันความร้อนได้ด้วยแล้วก็เป็นเปให้ผมด้วยครับ ทางนี้ก็มีนะคะ นี่ทางนี้เราไม่มีฝ้าเราก็นี่แหละแล้วก็เอา แผ่นสแลนกันความร้อนอีกชั้นหนึ่ง มันจะได้ไม่ร้อนมากนะคะให้กับลูกๆแต่ถ้ามีเงินมีกำลังทรัพย์ก็จะทำอยู่ค่ะ ก็จะใส่ฝ้าให้พวกเขาอยู่เนาะ เคยถามช่างแล้วช่างเขาก็บอกประมาณ10,000 กว่าบาท เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนหลังคาบางส่วนด้วยเพราะว่ามันรั่ว แล้วถ้าเวลาฝนตกหนักๆทีลมสาดแรงทีน้ำก็จะไหลลงตรงช่องนี้ค่ะ ไหลลงช่องนี้แล้วก็ตรงโน้นมันก็จะมีหลังคารั่ว ก็ต้องเปลี่ยนตรงส่วนนี้ ค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละเล็กทีละน้อยค่ะเนาะเพราะว่าเรากำลังทรัพย์เรามีไม่เยอะ ค่อยเก็บหอมรอมริบ ค่อยถ้าเมื่อไหร่โชคดีแล้วก็ค่อยทำค่ะ จ๋า ทุกอย่างที่คิดจะทำนี่ก็เพื่อลูกๆทั้งหมดล่ะค่ะ เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ดีมีสุข อยู่แบบไม่ร้อนเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป กินอาหารกัน อาหารที่ผู้ใหญ่ใจบุญส่งมาให้ของฟิวกี้เนี่ยเด็กๆชอบมากเลยนะคะ ตอนนี้คือพากันกินแต่ฟิวกี้ไม่กินกินส่วนน้อยละของวิสกัส ที่แม่กิ่งผสมให้เนี่ย กินอยู่แต่ว่ากินน้อยแต่ถ้าส่วนใหญ่จะชอบนี่ ฟิวกี้สีฟ้าค่ะชอบกินสีฟ้ากัน แม่กิ่งก็จะให้โซนข้างหลังกินสีฟ้าข้างในกินสีม่วง เพราะว่าสีม่วงข้างนอกนี่ไม่ค่อยกินกัน เรื่องเยอะค่ะลูกบ้านนี้ ใช่ไหมลูกทองเอกเรื่องเยอะไหมลูก ฮะ พอเป็นกระจกใสพวกเขาก็จะมองเห็นกันมากขึ้นนะคะส่องหากันมากขึ้น เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่คนไหนอยากเห็นใครก็บอกมาได้นะคะที่ไม่เห็นเนาะ เพราะบางทีแม่กิ่งก็จะอาจจะแต่ละคลิปหรือบางคลิปอาจจะมีถ่ายตกหล่นบ้างค่ะ เราไปดูข้างในกันต่อเลยค่ะ พอกลับเข้ามาข้างในก็เนี่ยค่ะแต่ละคนก็เอกเขนก ครับ เดี๋ยวก่อนนะลูก เสียงบุญช่วยเรียก พอดีให้บุญช่วยเข้ามานอนในบ้านนะคะ เอามาตามแม่มากลุ่มนี้มา มาลูกมา พี่สายนอนสบายจังเลยนะ น้ำพา น้ำพาอยู่ตรงนี้เหรอคะลูกอุ้ยกินแมบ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  เพิ่งกินเสร็จ กินเก่งอยู่นะคะ กลางคืนเวลาแม่กิ่งนอนก็ได้ยินแต่เสียงลงมากินเงียบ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 เคี้ยวอาหาร เพราะว่าแม่กิ่งจะมีอาหารวางไว้ในห้องให้เนาะทั้งอาหารทั้งน้ำ เห็นเงียบเงียบทั้งคืนนะคะเขา ตอนนี้ก็คือโล่งไม่ค่อยจะเห็นใครเพราะว่าหนีไปอยู่ข้างบนกันหมด ลงมาเด็กๆลงมาลูกมาเร็ว ลงมานี่คนลงมาคนแรกก็คือใครนำชัย ได้ยินเสียงแม่ก็วิ่งต๊อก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 จากอยู่ข้างบนนะคะ ตุนตูนตุนตูนอยู่ไหนลูก ชาตูน ได้ยินเสียงแม่ไหมคะ แต่ละคนลงมาเร็ว ช่วงนี้สายฟ้าเขามีความสุขมากเลยนะคะพอเขาสบายเนื้อสบายตัว อย่างที่เมื่อก่อนแม่กิ่งเคยบอกนะว่าเขาเป็นแมวที่ร่าเริงอยู่แล้วพอเขาเจ็บป่วยเขาก็มีช่วงหนึ่งที่หงอๆไป พอช่วงนี้เขาอื้อออกเขาสบายเนื้อสบายตัวเขาก็จะเล่นของเขาทั้งวันแบบนี้ค่ะ บางทีเล่นไปเล่นมาก็มีพี่ๆประมาณว่านึกว่าเขาจะแกล้งใครอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินใส่น้องโดยเฉพาะคนนี้ค่ะคอยปาม พี่ทองก้อนเขาจะคอยช่วยแม่ ปามน้องๆคนไหนที่ดูแล้วเกเรอะไรเงี้ยค่ะ กลุ่มนั้นไม่ยอมลงกันนะคะสงสัยท่าทางจะง่วงแล้วแหละ ที่อยู่ข้างบนกัน ทองอ้นไม่ต้องตามพี่เขาลูก ให้ออกจากกรงแล้วนะคะบุญช่วย พอออกจากกรงมาได้ก็เดิน หาประตูเลยอยากออกเต็มที่ละ เดินเล่นในบ้านก่อนไหมลูก ฮะ เดินเล่นในบ้านก่อนไหม ยังไม่ต้องออกหรอกคือเขาเคยอยู่ค่ะเคยอยู่โซนข้างนอกซะส่วนใหญ่ เคยอยู่ในห้องทำงานซะส่วนใหญ่เขาก็จะติดตรงส่วนนั้น เขาก็จะไม่คุ้นเคยในบ้าน แต่แม่กิ่งก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยให้เขาแบบอยู่โดยที่แม่กิ่งไม่ควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะว่าบุญช่วยนี่เขาก็เอาเรื่องเหมือนกัน เดินสำรวจบ้านลูกแม่ให้เดินสำรวจบ้านนะ เราจะได้มีเพื่อนบ้างลูก แมวตัวไหนที่เขาถูกจริตกันอ่ะกลิ่นถูกจริตกันเขาก็จะเฉยๆนะคะเดินผ่านเฉยๆแต่ถ้าคนไหนที่เขาไม่ถูกจริตกันอ่ะเขาก็จะแบบเดินใส่เลยนะคะ อยากออกใช่ไหมอ่ะป่ะป่ะป่ะไม่ให้ออกป่ะ ไป ออกมาแล้วครับ แม่จะเติมทรายแมว แม่จะเติมทรายแมวเดี๋ยวเติมวันนี้ก็เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่าเติมทีก็แบบว่า หมดเกลี้ยงเลย แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ออกไปซื้ออาหารมาให้กับลูกๆได้2กล่องเนี่ยค่ะ ดูกัดกระดาษกระจุยกระจายกัดกล่อง ได้ไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆได้2กล่องที่พ่อแม่เมตตามานะคะ แม่กิ่งก็ขอกราบทุกท่านมากๆค่ะ มีน้อยเราก็ซื้อมาน้อยเนาะ เราก็ซื้อมาเท่าที่กำลังทรัพย์เรามี ทยอยไปซื้อบ่อยๆเอาค่ะ อาบแดด แดดจ้าเลยนะคะตอนนี้คิดว่าน่าจะตกอีกค่ะคืนนี้ ไม่ต้องหากันลูก ทองมณี เสียงขู่ ไม่ถูกกันนะคะ ระหว่างบุญช่วยกับทองมณี ไปเลย งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บุญช่วยหันหน้ามาหน่อยลูก หันหน้ามาหน่อยครับสุดหล่อครับ เดินนี่พุงกลางเลยนะคะ
ครับคุณผู้ชมนะครับที่ทางด้านท่านแม่ทัพนะครับได้ เดินทางเข้ามาในพื้นที่ครับก็มีการพูดคุยกับประชาชน ทางท่านแม่ทัพภาคที่1นะครับท่านก็มีความ